นี่คือผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของแอปพลิเคชันมูมอนะครับ ที่ผมใช้แล้วประทับใจมาก นั่นก็คือ Snail White นะครับ เป็นครีมมาร์กหน้าครับ มาร์กหน้าก่อนนอน ใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ มาร์กเสร็จแล้วเราไม่ต้องล้างออกนะครับ ไปล้างอีกทีพรุ่งนี้เช้า คุณสมบัติของ Snail White ตัวนี้ครับ จะช่วยทำให้หน้าเราตึงนะครับ ลดความเหี่ยวย่นบนใบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาร์กให้ดูนะครับ กดกดกดครับ แล้วก็ใช้ครีมแต้มไปทั่วหน้าครับ อาทิตย์ใช้หนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งครับ ใช้ 2-3 ครั้ง หรือจะใช้มากกว่านั้นก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับ จะรู้สึกเนียนมากครับ ครีมเนียนมาก ครีมนี่ไม่เหนียวเหนอะหนะครับ เนื้อครีมดีมากเลย ถึงแม้เราจะเป็นผู้ชายนะครับ เราก็ต้องดูแลผิวหน้าเรานะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ครับพรุ่งนี้เช้าก็ล้างออก เวลาล้างออกตอนเช้าเราจะรู้สึกได้นะครับว่าหน้าเราจะลื่นนะครับ ด้วยครีมนะครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Snail White นะครับ ถ้าอยากใช้ลองไปใช้ดูนะครับ สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนจงนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ